เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับ ปิดกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด สิบ จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย เอ พี เค Pure ตัวนี้นะครับ
ฮะสวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน GO GO Muffin นะครับผม วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องแมวนะครับ แมวระหว่างฟิง Pink Cheese เอส พี นะครับ แล้วก็ Waffle เอส พี นะครับว่าตัวไหนดีกว่านะครับ วันนี้หมีก็ได้ทดลองลองเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตบอกก่อนครับว่าจะได้จากไหนนะครับ ก็คือได้จากการผสมนี่เองก็คือเห็นไหมต้อง preview level แปดนะครับ จะได้ปังวาฟเฟิลนะครับ เอส พี เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่างต่ำก็ต้อง level แปดนะครับ แล้วในส่วนถ้าจะเอาดีที่สุดก็คือ Pink Cheese ก็ต้องเป็นในส่วนบ้านต้องเลเวลเก้านะครับ ถ้าต่ำกว่านี้มันจะผสมไม่ออกนั่นเอง ตอนนี้หมีเข้าไปสิบแล้ว นี่มันแตกต่างยังไงบ้างใช่ไหมครับ อย่างเอาปังเอ่อวาฟเฟิลใช่ไหมครับวาฟเฟิลก็จะเป็นท่าในส่วนนี้ มันจะเหมือนบวก Attack เยอะกว่าใช่ไหมแต่ว่าเอาความเป็นจริงไอตัวนี้จะดีกว่านะครับ นี่ Pink Cheese นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะเปลี่ยนเพื่อนๆก็อย่าลืมเอาข้างล่างอะครับ เห็นไหมไอ้พวกสาม สามเซตตรงนี้เอาให้ตรงกับที่เราใส่ด้วยนะครับ อย่างของหมีเนี่ยหมีเน้นแค่ตรงกลางอย่างเดียวเองนะ ตอนนี้เอาแค่อาหารอันเนี้ยไอ้รูปแบ่งกล้ามทนทานเนี่ยครับ แต่ว่าหมียังผสมไม่ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวหมีก็จะใช้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปผสมได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวได้ทนทานมาเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้ผสมได้อยู่แค่สามอันเลยนะครับเขาไม่มีอะไรตรงเลยวะอันนี้ก็ไม่ตรงฮะไม่ตรงไม่ไม่ตรงเลยสักอย่างมารับใส่ไปก่อนครับอาโชเดนี่ ถ้าเราจะเปลี่ยน skill หลักเนี่ย เปลี่ยนแค่อันเปลี่ยนแค่อันแรกก็พอนะครับ เนี่ยเห็นไหมอย่างของหมีหมีก็จะใส่เป็นในส่วน Pink Cheese นะครับ Pink Cheese ดีกว่ายังไง ทุกสิบวิมี trigger หนึ่งผล มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเพิ่ม rate hit ใช่ไหมแล้วปริมาณการเพิ่ม damage ทั้งหมดของคุณเป็น สองจุดห้า เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วิ อันนี้ก็คือเพิ่ม damage แล้วก็เอ่ออีกโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ทำให้การเพิ่มค่าสถิติเป็น สอง เท่าคือ damage คูณสองนะครับ อันนี้มีคนทดลองแล้วว่ามันแรงกว่า อันนี้หมีก็ได้ไปทดลองเรียบร้อยแล้ว เออ มันก็แรงกว่าจริงๆนะครับ ประมาณนี้นะเขาแค่มาบอกเพื่อนๆเฉยๆ เพื่อนๆก็ต้องพยายามปังแมวให้เลเวลเก้าบ้านบ้านเลเวลเก้าผสมพิงชีสออกมานะครับ แล้วก็พยายามเอาท่าเนี่ย เซตไหนที่เพื่อนๆคิดว่าจะเอาเป็นหลักอะเอาสักสักท่าสองท่าให้มันตรงกันสี่แมวก็พอแล้ว อย่างหมีใช่ป่ะเดี๋ยวหมีก็อาจจะต้องแบบไปสุ่มแมวเพราะเพราะว่าหมีเน้นทนทานเนี่ยนะทนทานหมีจะเต็มหมดแล้ว เดี๋ยวหมีอาจจะต้องแบบไปสุ่มหาฟิงชีสให้มันออกเนี่ยตรงกลางเป็นรูปทนทานเบ่งกล้ามแค่นี้ครับจบแล้ว อ่ะอันนี้ก็มาแนะนำนะครับ สรุปแรงดีกว่าแน่นอน อันนี้หมีก็ได้ทดลองเรียบร้อยครับ เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าเออ ของเพื่อนๆแรงกว่าหรือเปล่าก็สามารถลองทดลองได้นะครับ ประมาณนี้ ตัวเก่าตัวเก่าหมีปลดแมวเยอะแล้วหมีก็คงจะเอามาแทนนะครับ เอ๊ะไปไหนละ อ๋อมันแทนให้เราเหรอลอง เดี๋ยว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  นี่ไงตัวเนี้ยตัวนี้ ตัวนี้นิ้วแมวเกือบเต็มแล้วครับนี่นิ้วแมวม่วงนี่ใส่แล้ว นี่นี่น่าจะตัวนี้แหละ เออเนี่ยนิ้วแมวเต็มแล้วครับ ก็การอัพนิ้วแมวอัพอัพเลเวล skill เนี่ยก็คือเพื่อนๆก็หาเนี่ยตัวซ้ำมานะครับเนี่ย เนี่ยหาฟิงเอ่อพิงชีสเนี่ย เอส พี นะครับเป็นตัวเดียวกันเอามากินแค่นั้นเองครับมันก็จะเพิ่ม damage ของ skill ประเมินไปเรื่อยๆนะครับแค่นั้นเอง มันไม่ได้ปลดแค่นี้นะหลังจากที่เพื่อนๆปลดตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยห้านิ้วแล้วใช่ไหมไอ้สี่นิ้วนี่เออแมวมันมีสี่นิ้วเหรอ สี่นิ้วเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นม่วงแล้วก็อัพไปเรื่อยๆครับ มันก็จะเพิ่มระดับอ่ะอย่างของหมีเห็นไหมตัวนี้หมีก็เป็นม่วงเรียบร้อยแล้วประมาณนี้นะครับ อ่ะแค่นี้ครับเรื่องปังแมวเพราะว่าตอนนี้เรื่องอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับเกมนี้นะครับประมาณนี้ อ่ะเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับแมวก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับอย่าลืมนะเวลาเช็คเอ่อเลเวลบ้านแมวก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยครับเห็นไหม ถ้าเพื่อนๆจะเอาพิงชีสก็ต้องเลเวลเก้านะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะเอา วัฟเฟิล เอส พี ก็เลเวลแปดประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ